สวัสดีค่ะทุกคนก็มาพบกับยานีอีกแล้วนะคะในช่องยานี u k เคค่ะวันนี้อากาศดีมากเลยค่ะทุกคนอากาศดีตั้งแต่เช้าเลยนะคะก็ยานีจะมาเก็บผักอา,า่าวันนี้ก็ผักหลักๆเลยที่ยานีจะเก็บก็คือผักบุ้งนะคะยานีมีผักบุ้งเยอะแยะเลยค่ะที่เก็บได้แล้วแต่ยานีก็จะเก็บผักหลายๆอย่างนะคะวันนี้เดี๋ยวยานีจะให้ดูว่าตอนนี้ยานีมีผักอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปดูแล้วก็ เราไปเก็บกันค่ะก็นี่ค่ะโรงปลูกผักของยานีตนนี้นะคะก็เดี๋ยวยานีจะให้ดูนะคะว่าผักบุ้งของยานีเยอะขนาดไหนนี่ดูค่ะอันนี้ก็คือที่เราเก็บไปแล้วนะคะวันก่อนตอนนี้เขาก็แตกยอดออกมาสวยอีกนะคะแล้วก็อันนี้ก็ ผักบุ้งเหมือนกันค่ะในกล่องโฟมยานี้ก็ย้ายไปย้ายมาค่ะกับผักของยานีในในโรงปลูกกันนะคะเออแล้วเดี๋ยวยานี้ก็จะเก็บนี่ด้วยค่ะออใบแมงลักนะคะแล้วก็หุระพาค่ะแล้วก็นี่ค่ะมีผักบุ้งอีกนะคะนี่ดูค่ะเก็บหลายโรคมากแล้วค่ะทุกคนอันนี้ก็คือ กล่องโฟมที่ยานีเคยทำคลิปให้ดูนะคะนี่ค่ะโตมากเลยค่ะนุ่นดูค่ะงามมากเลยค่ะทุกคนงามจริงๆค่ะแล้วก็ยานีมีกระเพราด้วยนะคะเดี๋ยวยานีจะเก็บกระเพราด้วยค่ะทุกคนนี่ค่ะเยอะมากค่ะนุ่นชั้นบนด้วยนะคะอุย้ยแสงแสงสองตานี่นะคะก็โอเคค่ะ เดี๋ยวยานีก็จะเริ่มเก็บผักบุ้งเลยนะคะมาค่ะทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มเก็บกันเลยนะคะเดี๋ยวยานีจะเก็บแล้วก็เตดเอาใบแก่ๆที่มีแมลงออกกันนะคะแล้วเดี๋ยวยานีก็จะเอาไปให้ไก่กินนะคะต้นที่มันไม่สวยนะ ใบที่มันไม่สวยยานีจะเก็บไปแล้วก็เ,เด็ดใบที่ไม่สวยออกไปด้วยนะคะก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะคะเดี๋ยวยานีก็ขอตัวถัดตัดผักบุ้งก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวยานีตัดเสร็จแล้วนะคะยานีเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวยานีก็จะให้ทุกคนดูนะคะว่าวันนี้ยานีได้ผักเยอะ ไม้อะนะคะก็เดี๋ยวรอดูกันค่ะก็เท่าที่ได้ดูเมื่อกี้นะคะก็เยอะอยู่นะคะคงต้องใช้เวลาในการตัดหน่อยนะคะยานีก็ขอตัดรีบตัดแล้วก็จะรีบไปกินกว๋วยเตี๋ยวแล้วค่ะทุกคนหิวแล้วค่ะตอนนี้ยานีก็เริ่มจะสายแล้วนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะรอค่ะอาจจะแบบเดี๋ยวยานีอาจจะแบบว่าเออตัดไปแล้วก็ค่อยให้เพื่อนๆไปเด็ดเอาอ่าใบที่ไม่สวยออกเอาเอง,งนะคะเพราะว่าไั่งั้นต้องใช้เวลานานแน่เลยค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวมาดูกันค่ะเดี๋ยวมาดูผลงานผลผลิตของวันนี้นะคะอันนี้เป็นผักบุ้งรุ่นแรกที่ยาน,นีปลูกนะคะกล่องโฟมนี้ตัดกินไปหลายรอบแล้วค่ะทุกคนแต่ก็ยัง มียอดออกมาให้ยานีได้กินตลอดเลยนะคะยอดอบอวบด้วยค่ะเราเด็ดใบที่มันมีมแมลงกินออกแล้วมันก็ดูสวยน่ากินอยู่นะคะเนี่ย <c oughs> <c oughs> <c oughs> บางกระถางบางเออบางกล่องโฟมยานีปลูกมันก็ แน่นไปหน่อยอะค่ะต้นมันก็เลยไม่ค่อยอวบเท่าไหร่นะคะแต่กองไหนที่มันพอดีมันก็จะอวบสวยค่ะเดี๋ยวปีหน้ายนันีก็พยายามปลูกไม่ให้มันแน่นจนเกินไปอะนะคะตอนที่เราปลูกอะเราต้องพยายามเนี่ยให้มัน ใส่มเมล็ดผักบุ้งลงไปเยอะเกินค่ะเรามาเก็บกระเพรากันต่อนะคะเดี๋ยวยา่าีนจะเก็บกระเพราไปฝากเพื่อนๆด้วยค่ะกำลังหน้าผัดเลยนะคะเนี่ยต้องเก็บให้เขาได้แตกยอดออกมาอีกนะคะ เก็บคาเคเก็บเนี่ยบางยอดนะคะเขาก็เริ่มจะออกดอกแล้วนะคะหอมมากเลยค่ะทุกคน ให้เพื่อนๆได้ผัดกะเพรากันนะคะ <c oughs> สวยงามน่ากินมากเลยค่ะ <c oughs> เพื่อนๆต้องดีใจแน่เลยค่ะทุกคนได้กินกะเพรางามๆเนี่ย <c oughs> ถึงไม่งามแต่มันก็สดอ่ะค่ะทุกคนต้องดีใจละค่ะมันหอมอันนะคะหอมมากค่ะหอมมากเลยโอเคค่ะเดี๋ยวยานี้จะตัดกระเพราให้เสร็จนะคะแล้วเดี๋ยวยานี้จะ ไปตัดโหระพาโตค่ะนี่ค่ะทุกคนยานีก็เก็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ยานีเก็บได้โหระพากำหนึ่งแล้วก็กระเพราก็กระเพราค่อนข้างจะเยอะนะคะวันนี้แล้วก็นี่ค่ะเป็นผักบุ้มทั้งหมดนะคะที่ยานีเก็บก็ไม่ได้เก็บ ทั้งหมดเลยนะคะก็ยานีเก็บเฉพาะต้นที่มันอวบอวบนะคะก็โอเคค่ะเดี๋ยวยานีจะไปบ้านเพื่อนแล้วนะคะเดี๋ยวยานีจะให้ดูบรรยากาศค่ะจะจะให้ดูอาหารว่าเรากินอะไรกันบ้างนะคะวันนี้ As the sun come will you come along and it feels so bright it's like luck is raining on me go and follow your heart doesn't matter how far there is so much love to give something's telling me this time baby baby now i Follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give. Something's telling me it's right. When you came to me, oh, I knew it's you, yeah, boy. The way you learn. like a song, you Ooh. know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who showed me now and forever. You know you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. I can let you know that you're my boy. The one who showed me if we're together.